สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปชมไอเดียแบบบ้านชั้นเดียว ซึ่งก่อสร้างขึ้นที่จังหวัดลำพูน ซึ่งเราคัดสรรมาแล้วว่า แบบบ้านหลังนี้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของครอบครัว ที่ต้องการสร้างบ้านที่มีเนื้อที่ และงบที่จำกัด มาดูกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้มีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัว พร้อมทั้งมีระเบียง หน้าต่างบ้านนั้นดูทันสมัยมากๆ เพราะเป็นสไตล์โมเดิร์น หลังคาเป็นทรงเพิงแหงน และถูกมุงหลังคาด้วยเมทัลชีท ตกแต่งให้ดูสีตัดกันด้วยไม้เฌอร่าสีส้ม ตัวเสาหลัก เสาสามเสาหน้าบ้าน ตกแต่งด้วยกระเบื้องหินทราย แถมยังมีโคมไฟติดตั้งอีกด้วยนะคะ ตัวบ้านถูกยกสูงขึ้น ทำให้ดูโดดเด่น ประตูและหน้าต่างใช้เป็นกระจกสำเร็จรูปที่ได้มาตรฐาน พื้นที่ของตัวรอบๆบ้านนั้น เทพื้นด้วยปูนซีเมนต์ ทำให้ใช้งานง่ายและทำความสะอาดได้ง่าย มาดูทางขึ้นบันไดหน้าบ้านใกล้ๆกันค่ะ กระเบื้องที่ใช้ปูใช้เป็นสีน้ำตาลที่มีลวดลาย มีพื้นที่ระเบียงบ้านเอาไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆได้อีก ในตัวของห้องโถงนั้นตกแต่งอย่างเรียบง่าย น่าอยู่ เน้นไปทางโทนสีน้ำตาล ในตัวห้องนอนก็ตกแต่งแบบเดียวกับห้องโถงนะคะ สังเกตว่าจะมีหน้าต่างแบบกระจกหลายด้าน ทำให้ระบายอากาศได้ดี แถมยังโปร่งและโล่งมากๆ และนี่คือห้องนอนห้องที่2ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนั้น พื้นปูกระเบื้องด้วยพื้นหยาบ ลายหิน โทนสีเทา ผนังปูกระเบื้องด้วยสีเทาเช่นกัน มีการใช้อุปกรณ์และใช้สุขภัณฑ์ครบครัน สะดวกต่อการใช้งาน ตัวด้านหลังของบ้านนั้นมีประตูที่สามารถเข้าออกได้อีกทางหนึ่ง ทางเชื่อมเข้าไปยังห้องครัวของบ้าน บันไดปูด้วยกระเบื้องที่มีลวดลาย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านหลังนี้ ให้เพื่อนๆเดาว่างบประมาณในการสร้างกี่บาท เฉลยนะคะ ประมาณ 930,000 บาท บ้านหลังนี้สไตล์โมเดิร์น หลังคาเพิงแหงน ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัวพร้อมระเบียง พื้นที่ใช้สอยที่กล่าวไว้เบื้องต้นคือทั้งหมด 91 ตารางเมตร ซึ่งเหมาะกับครอบครัวขนาดปานกลาง ทำให้ดูอบอุ่นมากขึ้น หากเพื่อนๆท่านใดอยากจะให้เราเสนอไอเดียแบบบ้านหลังไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดตามว่าคลิปถัดไป เราจะพาไปชมแบบบ้านหลังไหนกันอีก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ